สวัสดีค่ะทุกคนคะ่ะมาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะกับช่องมามีออสการ์ค่ะวันนี้วันที่หนึ่งพฤศจิกายนปี2,566ค่ะเตรียมรวยใครที่ตามลุ้นกันเกี่ยวกับไรละพัน วันนี้เตรียมรวยกันค่ะทุกคนคะรอรับฟังข่าวดีค่ะจะมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติค่ะหรือว่าโนโบขนะคะซึ่งแน่นอนเลยมีวาระสำคัญค่ะเกี่ยวกับเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละพันค่ะทุกคนเกษตรกรนะ,ะผู้ปลูกข้าวจำนวน4.6ล้านครัวเรือนที่ขึ้นทะเบียนไว้แล้วมีใครบ้างยกมือค่ะทุกคนมาดูรายละเอียดกันทุกคน ลุ้นกันเราต้องรวยไปด้วยกันชาวนานเราต้องได้เนาะเล่งข่าวนะคะจากทำเนียบรัฐบาลค่ะทุกคนค่ะได้เปิดเผยว่าในการประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาตินะคะในวงเล็บนบขค่ะที่มีนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะเป็นประธานนะคะจะ พิจารณาข้อเสนอของกระทรวงพาณิชย์ค่ะที่เกี่ยวกับมาตรการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือกและช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรปีการผลิต2566ทับ2567รวม4มาตรการมีวงเงินมากกว่า70 0 0 0ืนล้านบาท โดยที่ผ่านมานะคะนายภูมิธรรมเวชยชัยค่ะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะได้ยืนยันว่ามาตรการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือกและช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรปีการผลิตนี้นะคะทั้งหมดนั้นกระทรวงพาณิชย์ได้พิจารณาแล้วโอ้ยดีๆีค่ะดีมากเลยได้ยินแบบนี้และพร้อม เสนอนะคะที่ประชุมนบขก่อนที่จะเสนอเข้าสู่คอรมอรเพื่อพิจารณาเห็นความเคลื่อนไหวแบบนี้เนาะทุกคนชาวนาะอย่างเราเนี่ยก็ใจชื้นนะคะเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันสําหรับสี่มาตรการที่ว่านี้นะประกอบด้วยอะไรบ้างคะ่ะหนึ่งค่ะ โครงการสินเชื่อชะลอขายข้าวเปลือกนาปีปีการผลิต2 5 6 6นทับนะคะรายละเอียดดังนี้ค่ะเพื่อให้เกษตรกรมีเงินทุนหมุนเวียนระหว่างชะลอการขายข้าวในช่วงที่ผลผลิตออกสู่ตลาดจำนวนมากและได้ราคาต่ำกว่าตลาด นะคะโดยช่วยเหลือนะคะหนึ่งบาทต่อตันค่ะในกรณีเข้าร่วมกับสหกรณ์สหกรณ์รับ1,000บาทต่อตันกเกษตรกรเรานะคะก็รับ500บาทต่อตันแล้วก็เก็บไว้ในยุ้งฉาง1-5นะะึ่งถึเดือนและให้นําออกมาขายเมื่อราคาดีเมื่อข้าวราคาดีเนาะทุกคนแล้วก็เอาขึ้นไว้บนยุง้งบนฉางแล้วอะนะคะเนาะ,นะดีนะคะเหมือนทุกปีที่เราทํา นะเจ้าหน้าที่เขาก็จะออกมาตกลเขาจะออกมาดูนะคะมาดูเรามาดูยุ้งเราอะเนาะโครงการที่2ค่ะทุกคนค่ะโครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันเกษตรกรปีการผลิต2 5 6 6ันทับหค่ะรายละเอียดนะ,ะสำหรับสาณ์การเกษตรค่ะ กลุ่มเกษตรกร,ร,กรวิสาหกิจชุมชนและศูนย์ข้าวชุมชนนะคะที่ประกอบธุรกิจรวบรวมข้าวจากเกษตรกร,ร,กรสมาชิก,กเกษตรทั่วไปนะคะเป้าหมาย1ล้านตันค่ะโดยช่วยดอกเบี้ยนะ15เดือนในอัตรา3.85%นะคะสาวกรเสียดอกเบีย้ย1%ต่อโครงการที่3กันเลยค่ะโครงการชดเชยดอกเบีย้ย ให้ผู้ประกอบการค้าข้าวในการเก็บสต็อกนะคะผู้ค้าข้าวมาดูนะ,ะรายละเอียดดังนี้ค่ะเพื่อเพิ่มสภาพคล่องให้ผู้ประกอบการค้าข้าวในการดูดซับผลผลิตไว้เป็นระยะเวลา2 6ถึงเดือนโดยรัฐบาลชดเชยดอกเบี้ยให้ผู้ประกอบการค้าข้าวนะคะที่เข้าร่วมโครงการนะะผ่านธนาคารพาณิชย์ค่ะหรือธนาคารของรัฐที่ผู้ประกอบการ ค้าข้าวเป็นลูกค้าอยู่นะคะเป้าหมาย10ล้านตันค่ะช่วยดอกเบี้ย4%เก็บสต็อก2 6เดือนนะคะไปดูโครงการที่4ตัวเด็ดของเราเลยค่ะทุกคนคะ่ะกับชื่อโครงการนี้นะคะโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต2 5 6 6ันหนะคะหรือ เงินไร่ละ1,000บาทค่ะในรายละเอียดนะคะสนับสนุนเงินให้กเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวกับกรมส่งเสริมการกเกษตรกระทรวงกเกษตรและสหกรณ์ปีการผลิต2566ัทับ67ในอัตราไร่ละ1,000บาทสูงสุด ไม่เกิน20ไร่หรือไม่เกิน20,000บาทต่อครัวเรือนนะคะตัวนี้แหลคะค่ะทุกคนคะ่ะที่จะมีการผลักดัน ขอปรับขึ้นเป็นไล่ละ2,000บาทกับทุกคนคะ่ะวันนี้เรามาลุ้นกันว่านบขเนี่ยเขาจะอนุมัติเขาจะไฟเขียวให้ไหมถ้าไฟเขียวปุ๊บเนี่ยทุกคนคะ่ะจะเข้าสู่เสนอเข้าสู่คอรมอเพื่อพิจารณาต่อไปเลยนะทุกคนคะ่ะเรามาลุ้นกันว่าชาวนาเราเนี่ยวันนี้จะได้1,000เหมือนเดิมหรือว่า2,000 นะเรามาลุ้นกันทุกคนคะ่ะสำหรับแหล่งวงเงินนะคะส่วนแหล่งวงเงินที่จะนํามาใช้ในการดําเนินมาตรการทั้งหมดนั้นกระทรวงพาณิชย์เตรียมที่จะเสนอที่ประชุมนบอเช่นเดียวกับ ามาตรการนะคะต่างๆที่ได้นําเสนอมาในข้างต้นเนาะทุกคนคะ่ะมาเรามาลุ้นกันวันนี้นะนาะขอจะไฟเขียวไหมถ้าไฟเขียวนี่อชาวนาเรานะขอให้ได้เถอะได้ช้านิดนึงไม่เป็นไรนะคะถ้ามีการอนุมัตินี่พลุบๆเลยเนาะทุกคนคะ่ะยิ้มค่ะยิ้มมีใครยังไม่ลงทะเบียนไหม คงไม่มีเนาะทุกคนสามารถตรวจสอบได้นะยังไงวันนี้อย่าลืมร่วมกันคอมเมนต์นะคะกดไลค์กดแชร์ด้วยหากคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ดูนะจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆเรื่องราวใหม่ๆค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนี้จากเพจฐานเศรษฐกิจขอขอบพระคุณอย่างสูงค่ะแล้วพบกันคลิปหน้านะคะบา,บายๆขอบพระคุณทุกคนมากค่ะ